ล่ะ
เจ็บใจ ว่าเจ็บดากดอกเจ็บใจ
เอาไหมเด้อพี่น้อง ไขคดีตอนเนียง สำเนียงเก่าบ่จางหาย ตาเลยยาให้ผู้รอผมได้นั่งชมจนสมนาม ฉายาน้ำปฐมนี้เป็นเวลาหลายปีแต่เพียงไว้บ่ไล่ลา สืบตามห้อยมันดา เป็นครูบาผู้แหลกตั้งแฟนฟังหูอยู่สุเขต หันมาฟังบทบาทเท บ่แพ้เปียนดอกเวียนหายสุมีชายกำลังเรียนอยู่วิไลนใจเปลี่ยน ความรักซึ้งเข้ามาไกล แสนสนุกสุดใจข้าไทยเท้าทั้งสาวหนุ่ม อันความหักเข้ามาคุม กลุ่มบางเหียนเปลี่ยนปีนหัวใจดินตั้งแต่สาว
แฟนผู้ฟังอย่าได้ฝ่าฟังฉันก้าวเป็นพยาน สุพรรษาคนไข้หากอยู่ใน ใจอาย ลงไหลชายแล้วภายนองลงลืมของบิดาสา ข้านิ่งจริงจังบ่แพ้พังบอนมา อีนางได้ใครสอน สุพรรษากำก่อนเนื้ออ่อนดาลุนี แสนสนุกสุขดีพอใจบ่ไม่มา ทั้งเล่าเลียนทั้งเพียนสู่ สองประตูบ่เลยยา อันความหักนักศึกษา มีปัญหาตั้งแต่พุ่นวัยรุ่นได้หักกัน มนุษย์เฮาต่างสันมีหลายอย่างภาษา มีปัญหาคือกันหากแม่นกามมาคุณนี้ ยากสิหนีวิตมงมีแต่จมลงกาบพี ขอเตือนหมู่นาลี ให้ระวังงดเว้น อย่าเป็นหอนดอกก่อนไว้ พี่น้องเอ๋ย
สุเมธคนจนไห้เดินมาเรียนมหาลัยจนใช้ไก่สิพ้นพา มาพ้นแล้วนงคานสุภาษาหน้าดอยและเมื่อกี้เป็นกองกลาง ผมสุเมธเป็นลูกชาวไร่ชาวนาคนจนๆได้มาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ สุเมธ ถึงสิมีความรักกับบ่เคยถิ่มการเรียน แล้วก็มาพบรักกับน้องสุพรรษาซึ่งเป็นรุ่นน้องในมหาวิทยาลัย สุพรรษาครับ
จ้า
ห้องเซาน้อยๆมองนี้ อาจจะบ่หรูหราทอคอนโดของน้องสุพรรษาเด้อ ให้สุพรรษาน่ะอดทนเอาเด้อ
พี่เมธ
ครับ
ลำบากไก่น้องทนได้ อย่าแต่ลำบากใจคือไฟห่อนมันเผาจี ความหักไส้เทือนี่คือยอมแล้วบ่ห่วงหยัง สุพรรษามาอยู่กับพี่เมธนะสุพรรษาสบายดีอยู่พี่ แต่เหมือนนี้ สากับไอ้ลุยนะมีข่าวดีสิบอกพี่เมธซันเด้
มีข่าวดีสิมาบอกว่าติสา
แม่นล่ะพี่
ข่าวดีอีหยังกันเนาะสา
อย่าลุย บอกพี่เมธให้สาเนี่ย
โอ้ย ผัดเลียงจังสี่แล้วบอกให้สาแน่บอกให้สาแน่ อีหาล้นหลวงมึงกูว่าสิบ่ด่าแขกกูด่าสะทอ พ่อกับแม่ใส่มาลำมาเลี้ยงแทนที่มึงสิตั้งอกตั้งใจเลี้ยงเอาใบปริญญาให้พ่อให้แม่จังใดจังเสียกะโหลกมาอยู่กับผู้บ่าวจังสี่มาอยู่กับบักซูเมธมาอยู่กับบ่มาอยู่ซื้อหอบเสียหอบผ้ามานอนให้เขาเซิ่งอยู่ห้องจนมีลูกได้ตั้งมา2 เดือน
ฮะ
ผู้ไปใส่อายไปฮอดอัน
ไม่รู้ว่าตีไอ้ลุย
มันมีท้อง2 เดือนแล้วได้ล่ะ
แม่เหรอพี่
สุพรรษา คือจังปล่อยให้เจ้าของมีทองจังสั่นน้องลา
แล้วเสียจังไหนดีล่ะพี่
ตอนนี้เขากำลังเรียนอยู่ ถ้าพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้แล้ว
ป้าป้ามาครับทางนี้ครับทางนี้
เราสองคน
วันลูกจิ้มเนี่ย
คุณตำรวจคะ
สิบ่แค่ดีสุพรรษา
ไม่ใช่ นะครับ
คุณตำรวจคะ
คุณตำรวจครับมาเลย
ไปจับมาเลยค่ะคุณตำรวจคะ
พ่อ
เหตุใจดีๆนะพี่นะ
พ่อพอดีเลยครับเอามาเลยครับป้า
อาคิดหนักสุพรรษาด้วย
ได้นี่
พอ
เดี๋ยวส่วนมึงมานี่อีดอก
มาดิ
มานี่
มาดิ
เปลี่ยนหมด นั่งลง
คุณตำรวจ
แม่
คุณตำรวจจับคอมาเลยครับคุณตำรวจครับ
พ่อ อย่าเห็นอีหยังพี่เมธนะ
ที่ให้จับเรื่องไหนล่ะ
ไอ้เดี๋ยวคุณตำรวจ
เนี่ย
เจ้าสิมาจับเด็กเล็กเด็กน้อยจังไหนในเมื่อสุพรรษากับหมักสุเมธเขาหักเขามากันเขาก็ต้องอยู่น้ำกันที่ล่ะถ้าหากว่าเป็นผู้แสบผู้สาวมานอนกับคุณตำรวจคุณตำรวจเห็นจังไหนเอา
สี่แล้ว
น่ะ ยังสิมาจับเขา
จับแล้วผู้พอเศรษฐีให้มาจับก็จับทีหลัง
จับเลย
จับเลยเนาะ
จับ
จับล่ะ
บอกสุเมธ
อันนั้นมันตาย
นี่แม่จังสิมหมายความว่าจังไหนวะ
ใจเย็นๆนะพ่อ
สู้ทั้งสองคน เรื่องเล่าไปหอดใสแล้ว
ผมกับเบบ ผมกับน้องสุพรรษา อยู่น้ำกันมาหลายเดือนแล้ว เรื่องอีกอย่างตอนนี้น้องสุพรรษา ก็ตั้งท้องได้2 เดือนแล้วครับพ่อ
เฮ้ย อายบ้านไผ่แม่คนไว้
เดี๋ยว
สุภาษา
สุพรรษา ที่เขาบอกมา ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมลูก สุพรรษาอย่าล้อเล่นกับหมามีแบบนี้นะคะ
บ่แม่นแม่นบ่ลูก
หมามีไม่ชอบนะคะคุณลูกค่ะ
แม่จ๋า พ่อจ๋า สุพรรษา สุพรรษามีทองไอ้หลีจ้ะแม่
สุกัญญา
ว่าแล้ว
แม่
มาม่า
สุพรรษาจะเป็นลมเดี๋ยวจัดการนี่ก่อนเดี๋ยว อีลุย
เป็นหยัง
อีนาซิลิคอนเหี่ยว
ป้าซิลิโคนเหี่ยวเลยมึงด่าไผอีหารถหลวงโอ้คุณแม่คุณด่าไผคะ
โอ้เล็บอยู่
เออ
อีลุย
ไม่หยัง
มึงกระเทาขนาดนี้มึงไหวได้ไงเอากันได้จังไหนกูถามมึงแน่
โอ้ยตอนแรกมันก็บ่เอากันหันละมันก็ทำทาว่าหักมากันมันก็หอบผ้าหอบแพร่มานอนน้ำบักซูเมธปัดเขาที่สี่กันก็ได้เฮียเขาตีนแดงออกนอกห้องคุณ คอยจะซักตายอยู่ข้างนอกคุณน่ะเฮ็ดจังไหนได้
เดี๋ยวสุภาษา
แม่ฟังสาก่อนนะแม่
พ่อกับแม่ส่งเจ้ามาลำมาเรียน
ลูกกับของเชี่ยวนี่
ไม่ได้ส่งให้เจ้ามาเอาผัว แถมยังทองอีกตั้ง2 เดือน
แม่
พ่อไปถึงไหน อายไปถึงไหน
สุพรรษา
สุกัญญา
กูถามมึงไงกูถามมึงนี่
กัญญาสุกัญญา
มึงเกี่ยวได้ไหมมึงเกี่ยวได้ไหม
มันสิเขี้ยวได้ผู้ใด คันมันบ่เขี้ยวได้
ได้แม่มัน
แม่มันที่
ปากเสีย สุพรรษา สุพรรษาเห็นแบบนี้ พ่อแม่เสียวหนาไว้ใส่เหรออีลูกมามักดี
ใจเย็นสุกัญญา สุภาษาลูก สุภาษาฟังพ่อดีๆนะลูกนะ
จะตีไหลไม่สิแทงลูก
พ่อนี่หวังให้ลูกได้เจริญใหญ่ภายหลัง บ่ให้มานอนจมกระบูคนจนให้ ตัดสินใจซะแล้วล่ะสุภาษาลูกพ่อ ความผิดพ่อยกให้อภัยเจ้าทุกประการ สุภาษา พ่อเสียเจ้าเลือก ระวังพ่อกับแม่ แล้วกับผัว เจ้าสิเลือกผู้ใดนะลูก
ผัวหล่ะ
โอกาสแก้ตัวแล้ว
กลับบ้านกับพ่อกับแม่นะ
ขออภัยลูกด้วยอย่าถือโทษภายหลัง แสนคะนิ่งจริงจังบ่แม่นปวดแปลงว่า
ผัวหล่ะเรียก
ลูกขอคนนี้สุเมธชัยบ่ขอเปลี่ยน
สุพรรษา
เป็นว่าโลกสิติดเตียง ว่าทั้งแสนสัวซา น้องลาก็แล้วโย พ่อจ๋า สาหักพ่อ สาหักแม่ แต่เสียสาเลือกพี่หนึ่ง
สิเรียก
สุพรรษา สุพรรษาคิดดีๆนะลูก
สาขอเลือก สาขอเลือกอยู่กับพี่สุเมธจ้ะแม่
สุพรรษา
มึงไปเลย
เรียกกับผัวอีหลี
หนีมาเลย
อย่าเห็ดน้องเดี๋ยวมันสิแทงลูก
พ่อครับแม่ครับ สิ่งใดที่ผมสุเมธทำผิดลงไป ผมขอโทษพ่อกับแม่น้ำเด้อครับ ผมขอสัญญาว่า สิดูแลน้องสุพรรษานี้เป็นอย่างดี ถ้าผมสุเมธมีโอกาส สิกลับมาขอลามาโทษพ่อกับแม่เด้อเถอะ
บักสุ มึงจำคำกูไว้ให้ดี ถ้าเกิดกับมึงเห็นไอ้ลูกสาวกูเสียใจแล้วก็ กูนี่ละ เสียในครอบครัวมึงนี่ละ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้ามีโอกาส สาสิกลับมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะจ๊ะ สาลาก่อน
ไปอยู่นะแม่ผัว
ไปเลย
สุวรรณสา
มาประตู
สุพรรษา
สุวรรณสากับพ่อมามีหน่อย
ไปเลยอีน้อง
สาลาก่อน
นี่ ไป
โอ้
นี่แหละคุณตำรวจเอ้ย เจ้าก็คงสิเคยมีอยู่ดอกเนาะความหักกันน่ะพิษสงของความหักมันเป็นจังไหนอ่ะ
มันบ่แม่นพิษสงของความหัก
เอาพิษสงของความใคร
มันบ่ใช่เลย
เอาว่าแม่นพิษสงของความใครความรักเรียกพิษสงอย่างสันเอา
พิษสงของคอย
คุณตำรวจก็บอกแบบนี้ค่ะ
เอาละ พอเศรษฐี
อะไร
แม่เศรษฐี คดีนี้มันเป็นคดีร่วม
เอาเดี๋ยวคดีร่วมจังไหน
คดีร่วมเพศ
ก็โอ้
ต่างคนก็ต่างมีแหง
เออเบ้าถือ
ผู้หญิงก็มีแหงหน่อยผู้ชายก็มีแหงหลาย
เออ
ตำรวจก็สามารถที่จับได้
โอ้
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อกับแม่ที่ไปว่าเอา
เออ
ตำรวจบ่มีเวลาหลาย มื้อนี้สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน
เอาเดี๋ยว ข่อยก็สิขอแจ้งความจับเจ้าคือกัน
ข้อหาไหน
ยักยอกทรัพย์
ใส่
ทรัพย์นี่ทรัพย์ของอีพอได้นี่
อ๋อ บ่เป็นหยัง ถือว่าให้ค่าน้ำมันรถตำรวจมา เพราะว่าช่วงนี้ตั้งด่านกับบ่ค่อยหมานปานใด
ไปเจ้าสิไปใส่เดี๋ยวนี้
ไปเกี่ยวหญ้าน้ำข่อย
เอาเจ้าสิมาสี่ข่อยตี
เอาเจ้าบ่มาบ่มีแห้ง
สงกรานต์แจกอย่างเดียว
ป้าป้ามามาครับ บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยัง บ่ต้องเสียใจครับอย่างหน่อยก็ยังเหลือลูกวันลบลูกรักคนนี้ วันลบสัญญากับป้าป้ามามานะครับว่าวันลบสมมติเห็นไหนป้าป้ามามาเสียใจคือใจอีดอกซัวคนนั้นแน่นอนครับป้าป้ามามา
แม่ดี
ลูกรักแม่จังเลย
อย่างน้อย ป้าป้าก็ยังมีเจ้าอยู่เนาะ
ครับป๊าป๊า
พ่อแม่เอ้ยเพิ่นมาเลี้ยงลูกแล้วบัดเขาใหญ่เนาะเป็นสาวตกถึงขาวสิมีผัวกับบ่ปองขึ้นมาอ่าน สมัยการเดี๋ยวนี้ลูกของเฮามันรุ่นใหญ่ แม่สิบอกกับบ่ได้หักสัง สัมผัสเมื่อจาน ลูกสาวโตบัดแห่งบ้าไปหาเล่นน้ำชายพ่อเก่า พ่อตายลูกเขาบ่ฟังจอย เป็นตาเงา แท้นอคอยคงสิคอยได้ถามข่าว ลูกสาวโตและน้ำบ่าวบ่ถือไผ่คงบ่หูบัดเขาเว้า ดอกก้าวขวัญ นี่นอ นี่
สุพรรษาตัดสินใจเลือกอายผู้หวังห่วงเฮียงน้ำว่าสั่นพี่น้องส่วนบิดามารดาห้ามนับกันแต่วันนี้ นางมีทองขอไปน้ำผู้บ่าวบ่มีความเอื้ออาวอนาคตข้างหน้าที่เป็นแท้จังใด ขอเหลือกับพี่สุเมธขอไปอยู่น้ำพี่สุเมธเด้อพอจ๋าแม่จ๋า
ละแสบหัวใจ ปานไฟ อายยืนถึงเวที